ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 ที่ประเทศลาวต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบัน โดยมีคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นผู้ดำเนินการ หลังจากนั้นเวียดนามได้เข้าควบคุมลาวทั้งประเทศอย่างเด็ดขาด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เวียดนามกำหนด ประชาชนลาวได้รับการกดขี่ข่มเหงจากทหารเวียดนามนานับประการ จนสุดที่จะทนได้ ดังนั้นชนเผ่าต่างๆที่เป็นเจ้าของประเทศ จึงรวมตัวกันจับอาวุธต่อสู้กับรัฐบาล เรื่องราวที่ท่านจะได้พบต่อไปนี้จึงเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินลาว ขบวนการกู้ชาติลาว ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 18 วังกูถูกตรึงกับกางเขนใต้ต้นกลางใหญ่ ร่างถูกมัด ข้อมือทั้งสองข้างและแขนเหยียดตึง เป็นการมัดแน่นที่สุด เพราะไม่ต้องการให้มีโอกาสขยับเขยื้อนตัว เอาหน้าไม้มา พันตรีวังไกวือนั่งอยู่บนโขดหินระยะห่างจากวังกูไม่ถึง30 เมตร ท่านไกวือทำไมท่านไม่ฟังเรา พันตรีวังไกวือไม่ตอบ ยกคันหน้าไม้พลิกซ้ายขวาไปมาเป็นการหยั่งน้ำหนัก ท่านไกวือ ยกเว้นชีวิตเราเถิด ท่านต้องการอะไร จะให้เราทำอะไรเรายอมทั้งนั้นเลยท่าน ไม่มีคำตอบจากปากของพันตรีวังไกวือเช่นเคย เขาลูบๆคลำๆหน้าไม้คู่มือแล้วออกแรงล้างคันสายหน้าไม้ จัดการเอาลูกดอกพาดบนรางอย่างใจเย็น ค่อยๆยกขึ้นประทับเล็งไปยังร่างของวังกูแต่ยังไม่ยิง อ๋อไกวือท่านไกวือแค่ยกเล็งเท่านั้น วังกูก็ร้องเสียงหลงหน้าซีดเป็นไก่ต้ม พันตรีวังไกวือลดหน้าไม้ลงยิ้มเครียดที่มุมปาก ขณะที่วังกูถึงกระเป๋าลมผ่อนคลายความอึดอัดออกมาจากปากเฮือกใหญ่ พันตรีวังไกวือไม่พูดอะไร อัดควันบุหรี่เข้าปอดอย่างแรงก่อนดีดก้นทิ้งไปแล้วยกหน้าไม้อันเดิมประทับเล็งอีกครั้ง ไกวือท่านอย่าฆ่าเราเลย เราไม่เคยทำผิด ท่านจะมาฆ่าเราทำไม วังกูทำเสียงด้วยสายตาวิงวอนใบหน้าซีดเผือกเหงื่อเม็ดโตเริ่มผุดมาตามใบหน้า โอ้ไกวือ ลูกดอกลูกแรกแล่นจากแหล่งปักเข้าหัวไหล่ซ้ายของวังกูพอดิบพอดี จังหวะที่แสงอาทิตย์ลอดส่องสุมกิ่งไม้เป็นลำแสงจับลงบนใบหน้าของวังกูพอดี พันตรีวังไกวือถือเป็นสัญญาณมรณะสำหรับคนอย่างวังกู หน้าไม้คันเดิมถูกขึ้นสายอีก คนเล็งค่อยๆบรรจงวางลูกดอกบนรางอย่างไร้ความรู้สึกแล้วยกขึ้นประทับเล็งโดยไม่สนใจว่าเป้าหมายจะร้องร่ำว่าอย่างไร อ๋อ ลูกดอกลูกที่สองปักเข้าโคนขาซ้ายข้างเดียวกันกับไหล่เหยื่อสังหารยังวังกูร้องลั่นเกิดอาการเกร็งทั้งตัวขยับแผ่นเท้าขึ้นลงถี่ยิบเพราะความเจ็บปวด ลูกดอกไม่ได้อาบยางนอง เพราะคนยิงมีเจตนาทำให้เกิดการทรมาน ลูกดอกลูกที่สามถูกวางแล้วประทับเล็งต่อ อ๋อท่านไกเวอร์อ๋อลูกที่สามยังไม่ได้ยิงแต่วังกูร้องออกมาก่อน อ๋อ คราวนี้ปักเข้าที่หัวไหล่ข้างลูกที่สี่ถูกประทับเล็งขึ้นมาทันที คราวนี้ปักเข้าที่โคนขาข้างที่เหลือลูกดอกทั้งสี่ปักเข้าที่สำคัญซึ่งถือเป็นจุดแข็งของร่างกายวังกูถึงกับสั่นเทิมไปทางล่างเหมือนคนเป็นไข้จับสั่นเหงื่อเม็ดเท่าปลายนิ้วย้อยลงบนใบหน้าและลำตัวลูกดอกที่ส่งซัดด้วยหน้าไม้แบบพิเศษแข็งแรงกว่าหน้าไม้ทั่วไปปักคาร่างของประธานเมืองงาดที่หัวไหล่นั้นทะลุเนื้อเข้าไปถึงเนื้อไม้กางเขนทำให้ตรึงแน่นเข้าไปอีกเลือดสดๆไหลย้อยมาตามร่างกายจนถูกแมลงวันตอมหึงไปหมด แม้วังกูจะพยายามเรียกร้องขอชีวิตสักปานใดแต่ก็ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปากคนยิงเลยหรือแม้แต่พันตรีหว่างเสงว่างที่นั่งอยู่ข้างเคียงก็พลอยเงียบเชียบเหมือนคนใบ้ไปด้วยอดีตนักโทษหลายคนมองดูด้วยความสมแค้นใจอยากจะลงมือด้วยตนเองเสียด้วยซ้ำไป วังกู มึงอย่าร้องขอชีวิตเลยที่มึงทำกับคนอื่นนะมึงไม่เคยคิด พ่อเฒ่าอดีตนักโทษคนหนึ่งพูดออกมาท่ามกลางความเงียบ ลูกดอกลูกที่ห้าปักเข้าบริเวณแผ่นท้องด้านซ้ายทุกคนมองเห็นลูกดอกลูกนั้นชำแรกเนื้อคนจนปลายทะลุไปโผล่ทางด้านหลังเกือบคืบมือเสียงร้องฮือในลำคอจากหลายๆคนเพราะความทึ่งในความแรงและความแม่นยำของพลยิง หัวหน้าใหญ่ขบวนการกู้ชาติเผ่ามงวางหน้าไม้พาดลงบนตักล้วงยาเส้นออกมามวนสูบต่ออีกพร้อมสายตาจับจ้องใบหน้าของวังกูยังไม่ลดละจุดบุหรี่เสร็จยกหน้าไม้ขึ้นประทับเล็งต่อ ไก่วืออย่าฆ่าเราเลย โอ้ไก่วือ เสียงร้องของวังกูฟังแล้วสุดแสนน่าเวทนาทั้งแหบเครือและโหยหวนอาการก้มลงมองลูกดอกลูกที่ห้าที่ปักเข้าท้องอีกข้างนั้นเหมือนคนสิ้นหวังแล้วในทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไงวังกูเหมือนกับที่เอ็งเคยทำกับใครต่อใครไหมมงคนหนึ่งถามขึ้นมาลอยๆคิดว่าวังกูก็คงได้ยินพอเห็นมันหันหน้าไปทางที่มาของเสียงคนพูด ท่านไก่วือโปรดเว้นชีวิตข้าเถิดข้าผิดไปแล้วอย่าฆ่าข้าเลย พันตรีหวังไกวือได้ยินและใครๆก็ได้ยินแต่ไม่สนใจ โอ้ คราวนี้ติดต่อกันสองลูกซ้อนทั้งสองลูกปักเข้าโคนขาในตำแหน่งต่ำกว่าลูกแรกประมาณฝ่ามือเท่าๆกันแสดงถึงความชำนาญในการใช้หน้าไม้ของคนระดับหัวหน้าใหญ่เป็นอย่างดี เสียงยิงต่ออีกสองลูกเข้าที่แขนต่ำกว่าข้อศอกเล็กน้อยคราวนี้อีกสองลูกเข้าที่ฝ่ามือ โดยเจตนาของคนยิงก็คือต้องการให้เกิดความเจ็บปวดไปทั่วร่างในทุกๆจุดบอกแล้วแต่แรกว่าก่อนตายคนอย่างวังกูต้องรู้จักความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเสียก่อนให้สะสมกับกรรมที่เคยก่อ หัวหน้าใหญ่ครับผมขอแก้แค้นบ้างสิครับอดีตนักโทษคนหนึ่งเข้าไปขอทำไมแค้นอะไรมันมากเหรอมันกับทหารเวียดนาม4คนช่วยกันข่มขืนลูกสาวผม2คนในป่าข่มขืนเสร็จมันก็ฆ่าทิ้งแล้วหาปฏิการเป็นคนฆ่าครับแล้วเราทำไมถึงรู้คนข้างบ้านผมเข้าไปในป่าเห็นกับตาแล้วมาบอกกับผมแต่มันไม่กล้าไปเป็นพยานยืนยันเพราะกลัวถูกฆ่าครับตกลงพวกเรามีใครต้องการแก้แค้นในวังกูบ้าง พันตรีหวังไกวือถามขึ้นแต่กดมีคนยกมือขอเข้าร่วมเกือบ20คนทุกคนล้วนเป็นอดีตนักโทษที่เพิ่งหลุดจากคุกมาทั้งสิ้น หัวหน้าใหญ่ต้องใช้ความคิดอย่างมากเพราะกลัวว่าวังกูจะตายเร็วเกินไปและในอีกส่วนหนึ่งของความคิดนั้นรู้สึกพอใจ วังกูมึงต้องใช้กรรมของมึงพ่อเฒ่าแค้นเรื่องอะไรมันยึดวัวควายของข้าไปหมดลูกสาวข้ามันก็เอาไปจัดการหมดมันโกรธแค้นข้ามาก่อนมันเลยถือโอกาสกระทำกับข้าแล้วเจ้าล่ะมันฆ่าพ่อข้ามันหาว่าพ่อข้าเป็นปฏิการแล้วเจ้าล่ะมันหาเรื่องยึดของข้าทั้งหมดเลยข้ามีร้านขายของมันหาว่าข้าขายของตลาดมืดมันยึดของของข้าแล้วยังจับตัวข้าไปขังอีกแล้วเจ้าล่ะทหารเวียดนามปล้นควายข้าไปฆ่ากินข้าไปแจ้งความกับมันกลับกลายเป็นว่าข้าใส่ความทหารเวียดนามแล้วมันจับข้ามาขังไว้แล้วเจ้าข้าเป็นปฏิการข้าเกลียดทหารเวียดนามข้าเกลียดคอมมิวนิสต์ไอ้วังกูมันหาเรื่องพวกข้าเป็นประจำข้าอยากฆ่ามันแล้วเจ้าอีกล่ะมันร่วมกับทหารเวียดนามข่มขืนเมียข้าลูกข้าในป่ามันข่มขืนแล้วฆ่าทิ้งแล้วเจ้าข้าไม่มีข้าวเสียภาษีมันเลยหาเรื่องขังข้าเจ้าข้าก็เรื่องภาษีข้าวเหมือนกันข้าทำนาได้ข้าวไม่พอกินมันก็เลยทั้งยึดทั้งจับข้ามาขัง แต่ละคนแต่ละคนล้วนเคยสัมผัสความทารุณโหดร้ายของวังกูมาแล้วทั้งสิ้นหัวหน้าใหญ่ขบวนการกู้ชาติซักถามจนครบทุกคนแล้วตัดสินใจทันที เอาละข้าจะให้พวกเจ้าใช้มีดแทงมันคนละทีแต่มีข้อแม้อย่าทำให้มันตายเราต้องทรมานมันให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เอาไว้ตอนสุดท้ายข้าจะปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละปล่อยให้มันตายของมันเองตกลงไหมตกลงครับหัวหน้าใหญ่ทุกคนยกมือยอมรับด้วยอาการลิงโลดสายตาทุกคู่หันไปจ้องอย่างร่างอันโชกเลือดของวังกูเป็นจุดเดียวกันแต่ละคนกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเข้าไปแก้แค้นเป็นอันดับแรก พ่อเฒ่าไปก่อนแต่อย่าให้มันตายนะทรมานมาให้หนักขอบใจหัวหน้าใหญ่พ่อเฒ่าอายุมากแล้วได้รับเกียรติให้เป็นคนแรกหมุนด้ามมีดในมือเล่นด้วยความพึงพอใจยิ้มที่เห็นแต่เหงือกไม่มีฟันดูน่ากลัวราวกับรอยยิ้มของปีศาจ สองเท้าย่างสามขุมช้าๆเข้าหาร่างของวังกูอย่างใจเย็นกระทั่งถึงจุดยืนห่างไม่ถึงก้าวพ่อเฒ่าหยุดมองหน้าเหยื่อแล้วปล่อยใบมีดทันที มีดสังหารเล่มนั้นเข้าท้องน้อยของวังกูอย่างรุนแรงเท่าที่แรงคนแก่จะมีใบมีดยาวประมาณคืบมือหายเข้าไปในร่างของวังกูจนหมดพอคนแทงดึงมีดคืนมาพลันเลือดสดๆก็ทะลักตามมาเหมือนน้ำไหลจากก๊อก คนต่อไป พันตรีหวังไกวือมองดูด้วยความชื่นชมท่ามกลางเสียงเชียร์ของลูกน้องที่แนะนำให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ชี้จุดในตัวคนที่คิดว่าจะได้รับแต่ความเจ็บปวดโดยไม่ตายในทันทีทันใด คนที่สองเดินเข้าหาวังกู มีดเล่มนั้นไวเหมือนงูฉกความคมของมีดเพียงออกแรงเบาๆใบหูข้างขวาของวังกูก็หลุดออกมา คนต่อไป พันตรีวังไกวือสั่งอีก ดูเหมือนรายการแก้แค้นคนนี้จะตกลงกับคนที่แล้วในเรื่องของการแบ่งใบหูกันว่าใครจะเอาข้างซ้ายและข้างขวาเลยกลายเป็นว่าวังกูต้องกลายเป็นคนใบหูขาดทั้งสองข้างในบัดดล คนต่อไปมงที่ได้รับอันดับที่5ถือสปาต้ายาวเกือบแขนไว้ในมือทำท่าควงเหมือนควงดาบเข้าหาเหยื่อความแค้นโดยใบหน้าที่ไม่มีการยิ้มแย้มทันทีที่ถึงร่างของวังกู วังกูสลัดขาเล่าๆด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส สปาต้าเล่มยาวใหญ่ฟันตรงๆลงบนหลังเท้าข้างนั้นอย่างรุนแรงจนขาดออกจากกัน คนต่อไป พันตรีหวังไกวือสั่งอีกมงที่ได้รับคำสั่งให้ใช้สปาต้าเหมือนกัน ฝ่าเท้าอีกข้างที่เหลือของวังกูต้องขาดอีกขาทั้งสองข้างพยายามออกแรงดิ้นแต่ยิ่งดิ้นดูเหมือนเลือดยิ่งออกมากเสียงร้องครางคลือในลำคอเป่งออกมาฟังแล้วน่าสมเพชยิ่งนักแววตากลิ้งกลอกไปมาริมฝีปากสั่นพลิ้วทุกลีลาอาการล้วนบ่งบอกถึงความเจ็บปวดสุดแสนสาหัสทั้งสิ้น คนต่อไปพันตรีหวังไกวือสั่งต่อเพราะยังเหลืออีกหลายคนวังกูจ้องตามองมงคนที่กำลังเดินเข้าหายังไม่ยอมกระพริบคงอยากรู้นักว่าคนต่อไปจะมอบรายการใดให้กับตนในมือถือมีดเล่มเล็กแทนที่จะเป็นสปาร์ต้าเหมือนคนก่อน เสียงร้องของวังกูคราวนี้ดังแปลกกว่าครั้งก่อนเพราะจมูกถูกของมีคมเฉือนออกไปบรรดามงที่มุงดูเหตุการณ์หลายคนหัวเราะลั่นด้วยความขบขันในสารรูปของวังกูที่ไม่มีสภาพความเป็นคนหลงเหลืออยู่หูไม่มีจมูกไม่มีทั่วร่างกายโชกไปด้วยเลือดแดงเถือกแมลงวันป่ากลุ่มใหญ่ตอมกันหึ่งไปทั่วตัวร่างของวังกูสั่นพลิ้วหนักขึ้นหนังตาเริ่มหรี่ลงเป่าลมปากเอาเลือดจากจมูกที่กำลังไหลเข้าปากอยู่ตลอดเวลาทั้งหมดยังไม่สะใจพวกขบวนการกู้ชาติการแก้แค้นทรมานจะต้องดำเนินต่อไปแม้ว่าวังกูจะเพียรพยายามใช้สายตาอ้อนวอนสักเพียงใดแต่ก็ไม่มีคำพูดหลุดจากปากของพันตรีหวังไกวือ คนต่อไป